มัน
ตัวไล่ตัวนี้มันสีต่างกันเนี่ย
อันนี้ตัว
ตัวผู้
ผู้ไล่ตัวผู้จะชัดก็ตัวแม่เนาะค่ะ
เออ
ไล่ข้างหลังไล่บนหลังตัวผู้จะชัดก็ตัวแม่ ตัวแม่จะเป็นตัวนี้เนาะค่ะไล่จะจางๆแล้วก็ถ้าเทียบที่สี
สี
สีก็ต่างกัน
สีก็ต่างกันนะคะ
ตัวผู้ขาวกว่า
ตัวผู้
ตัวผู้ขาวกว่า
ที่ลงลำห้วยผาดักปูห้วยปูผาดัก
ห้วยปู
ข้างล่างนี่เป็นห้วยบ่คะพ่อ
ข้างล่างเป็นลำห้วย
ข้างล่างนี่เป็นลำห้วยห้วยปู
อีกประมาณ ยี่สิบกิโลจะถึง
คนละคนเห็นละปู
รอหนูแป๊บนึงนะคะ
แล้วก็อีปูน้อยมันออกมาได้มันคือว่ามีว่าอีปูน้อยไหมอีปูน้อยมันนั่น นี่ยัง อันเก็บมาแม่เล็ก เก็บมาไม่หีบนะ
มันเห็นมันมันมากล้าจับเรียกบอกเรียกเขาหู้สอง
ไอ้แหล่อย่าดมเจ้าใส่ เอามาให้พ่อใหญ่แล้วเนี่ยเนี่ยพ่อใหญ่แล้วเสียจะล้มแล้ว
มูเจ้าเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
เอาถ่ายเลย
พ่อหนูบ่แบกเจ้าเด้อ
บ่หรอกกินไป ไม่กินแล้วพ่อ
เดี๋ยวเป็นงี้บ่
เออนั่นเราเห็นใส่เลย มันนี่เสียบให้มันเสียบให้มันเห็นเด้
ได้เราบนมตัวใหญ่บ่
ป้าดทั่ว
บ่ลูกมัน
ลูกมันบ่
สองนิ้ว
เดี๋ยวนะ
ดีดี
แดกขึ้นไปทึ่งของเรานะ
บาดกินข้าวนี่เลยนะ พูดนะโอ้เด็กเด็กคนละตอนสบายใจแล้วมั้ง
ไอเล็กมาเอาเนี่ยตัวนี้นะ เนี่ย
นี่ตัวใหญ่นะ
ไปเบิ่งตัวใหญ่มัน
เอาบ่
เอา
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ให้หนูถ่ายภาพนิ่งมันเนี่ย
ต้นบักไงไหม
เห็นบ่นั่นล่ะ แม่นล่ะนั่นน่ะ ลูกมันล่ะนะ
เนี่ยตัวเนี้ย
เอาไฟไปซ้อมบ่ค่อยได้เห็น
งามปานยังไง
เนี่ย
กำลังเกี่ยวเงือกไปนี่
นี่ตัวหนึงนั่นนั่นนั่น
ปล่อยมันหากันด้วยพ่อ
เดี๋ยวมึงไหมว่าง เดี๋ยวเอามึงมึงมึงเอาเงือกนี่เด้
เรื่องเขาทำซ้
วีมันเอาเงินนี้วี
กินปั่นคนเนาะที่เงียบไม่ใช่เลย
มาเบิ่งมานั้น
ไอ้หนุ่มมาปากยังกินอยู่นี่
มาหาปูเคยมาเอาเนี่ย
ำนุ่มๆใกล้เบิดแล้วบ่นุ่ม
ฮะ
ใกล้เบิดแล้วบ่ไอ้ปอดถามเลย
พอแล้วตัวกินใจพอแล้ว
มึงได้ยินบ่พ่อพ่อ
ครั้งแรกว่าครั้งแรกนี่
ไม่ไม่หีบบังอยู่
ถ่ายไว้ เพราะว่าพ่อแม่มันบ่เห็นแหละเขาเอาไปกินเบิดแล้วเนี่ย
บ่แม่นพ่อแม่มันน่ะ
เออยังยังอยู่กับ
สิมาเลี้ยงไฟใส่จังซี่น่ะบ่ได้มันดอกพ่อกับแม่มันน่ะ
โอ้ยใบสิใจ
เร็ว
พูดน่ะ ต้องเอาอันนี้วางไว้แล้วก็แม่เสียบไปน้ำเขาแม่มึงมานั่งอยู่นี่วะ
มันมีไม่ตกไอ้บ่
นี่ละปูหินปูหินน่ะ
พรบ่มีว่ะ
เดี๋ยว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 
เอานี้ก่อนก็ได้วะ เออ ไป ไปวาง ไปวางไปวาง
โอ้โย
ใส่ตัวมัน
แต่ว่าสิซื้อไม่แล้วตอนนี้
ใส่ถุงน่ะ
นี่
พี่ตัวเอาพี่ตัวนี้เอาตัวนี้พี่
เอาตัวใหญ่พี่ นี่
จะลูกไงยกไว้แล้วค่ะ
อาถูกแสดงว่าลูก
น้อยเด้อนี่
ตัวน้อยมันเนี่ย
ลูกมันเนี่ย
ลูกมัน
ยากไปหอปลาไก่วันนี้เห็นตัวเดียวนี่ครับ
ลูกโผมันลูกมันใครไปให้นายอำเภอบึง
อันนี้คือเทียบจากโทรศัพท์ iPhone ห้า เอส นะคะ ของแท้
เอาทำหิน
นี่นี่
ของแท้
ของแท้
ปูหิน
มองนี้ป้าชุมชนผู้พนังม่วง
ป่าชุมชนผู้พนังม่วง
ห้องมองนี้เอิ้นห้องหยังพ่อ
ห้องปู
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 นี่ยังลูกมันเด้อนี่ เนี่ยพยาบาลมาเบิ่งบัดนี่น้ำตุ๊ตีนี่
เฒ่าพ่อพ่อแม่นเป็นลมเหรอตีเจ้าไปเบิ่งเล่าเด้อ
รุ่นรุ่นกลางอ่ะ
หนีบมือเจ้าบ่
นี่มันแล้ว
เจ้าคือบ่
เดี๋ยวเด้อ
เอาพ่อแม่แปะพะนะ
นี่มันปูตัวนี้คือปูตัวแม่
เบิ่งเบิ่งจังได
เบิ่งทองมัน
เบิ่งท้องมันท้องมันสิมีอันเกี่ยวมันนี่สิใหญ่ก็ตัวผู้
ลูกวงกลม
เออ
ตัวปูเป็นยาว
ไหนล่ะตัวผู้
ยังบ่ออก
กำลังเอาสิ
อันนี้ตัวแม่ ตัวแม่มันสิเกี่ยวมันสิใหญ่ๆตัวผู้เยี่ยวมันน้อย
ก็ได้ดอก
แล้วก็เดี๋ยวนี้ปูรุ่นกลางไม่ไม่ใช่ใหญ่ ไม่ใช่ตัวใหญ่
เอาบ่บ่แล้ว
อันนี้คือเฮาเฮาเทียบด้วยโทรศัพท์ iPhone ห้า เอส นะคะ เทียบใส่ด้วย iPhone ห้า เอส นะคะ เอาเอายับเข้ามาใส่ตัวมันเบิ่งดูแม่เนี่ยค่ะ ความกว้างนี่ซ้ำซ้ำ iPhone ห้า เอส เลยเนาะค่ะ ข้างบนเนาะค่ะ ข้างบนก็คือเป็นโต ตัวผู้เนาะค่ะ ตรงนี้จะแคบเนาะค่ะ ส่วนข้างล่างเป็นตัวแม่นะคะ ตัวนี้จะกว้างนะคะ
กว้าง
นี่คือตัวผู้ นี่ละหลังไล่มันมันสิต่างจากตัวแม่ไปจักหน่อย
เอาเอาทีมให้ยัง
แล้วก็เข้มมันสิใหญ่ก็กันอีก
เล็กมาเอาไปป้อนอีกแม่เล็ก
แต่ว่าตัวผู้นี่มันสิเป็นตัวแดง
เออ
นี่ตัวแม่หันมันอยากเป็นตัวดำ
จ้ะเอามันมาใส่กันเบิ่งดูพ่อ
นั่น
นี่ตัวตัวแม่เนี่ย ตัวแม่สีดำ เข้มมันสิเท่ากัน
เหมือนไล่ก็จะบ่คือกันพ่อ
ไล่ก็บ่คือกัน
โอ้ไล่ไล่ตัวตัวนี้ตัวคือตัวแม่
นี่นะ
ไล่
มันมัน
ตัวไล่ตัวนี้มันสิต่างกันเนี่ย
อันนี้ตัว
ตัวผู้
ผู้ไล่ตัวผู้จะชัดก็ตัวแม่เนาะค่ะ
เออ
ไล่ข้างหลังไล่บนหลังตัวผู้จะชัดก็ตัวแม่ ตัวแม่จะเป็นตัวนี้เนาะค่ะ ไล่จะจางๆแล้วก็ถ้าเทียบที่สี
สี
สีก็ต่างกัน
สีก็ต่างกันนะคะ
ตัวผู้ขาวกว่า
ตัวผู้สี
ตัวผู้ขาวกว่า
ขาวแดง
ถ้าถ้าเทียบจากสีนี่ต้องหงายทองแมันบ่ค่ะ
สี
เออถ้าหงายทองขึ้นนี่
สีดำแดงนั่นน่ะ
หงายหงายทองขึ้นหงายทองขึ้นนี่
สีตัวเมียนั่นจะเป็นออกสีชมพู
โอ้ ถ้าถ้าหงายทองขึ้นนี่ก็จะสีสีสีต่างกันชัดเจนเนาะค่ะ
นั่นแหละ
ตัวนี้คือ
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวนี้คือตัวแม่เนาะค่ะอย่าหนีบมือเด้อ
สีไก่มาเลย
จับพี่จับพี่ลุงจับพี่ก่อนจับพี่ก่อนพี่จับพี่ไม่ต้องกัดมันหนีบมันหนีบอีกแล้ว
มันหนีบอยู่
ตายแล้ว
จับอีปู
พร้อมพร้อม
เว้าพร้อมเว้าพร้อม
โอ้ยกระปูหินหนีบมือ
ปูหนีบมือ
ปูอย่าว่าอย่าว่าของกินง่ายเด้อนี่เลือดซะพุ่นเด้อพี่น้อง
เลือดจะออกมาเนี่ย
ได้ฮอตเตา
บ่ บ่ได้มีแตะปูเด้อพี่น้องเต่าก็มีไปโดนๆได้เต่าก็ได้แต่ตายเด้อพี่น้องเต่าอีหลีเต่าอีหลี
เต่าธรรมศาสตร์
เต่าอีหลี
เออเออมันเรียน
เต่าเลียนเต่าเลียนผู้ใดว่าเต่าซ่าเต่ากะเลียนเป็นเด้อค่ะ
โอ้จะเสียไปหันนี้สิบ่เบิดอยู่